สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.เยี่ยมเปิดเทอมวันแรก เป็นห่วงเรื่องของอากาศร้อนจัดและโควิด -19 ย้ำโรงเรียนเข้มมาตรการเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนอนุบาลสามเสนติดตามดูความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ให้มีการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายเรียนดีมีความสุข สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คืออากาศที่มีอุณหภูมิสูงในช่วงเช้า ซึ่งในเวลา 7:30 น.อากาศก็เริ่มร้อน โดยก่อนหน้านี้สพฐ.ได้ออกมาตรการป้องกันเหตุความไม่ปลอดภัยที่เกิดจากสภาพอากาศร้อนจัด ซึ่งมีแนวทางว่าหากสภาพอากาศร้อนจัด ก็จะไม่ให้เด็กนักเรียนออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้ง ให้จัดกิจกรรมในห้องเรียนแทน และให้ดูแลเรื่องของน้ำดื่มให้มีเพียงพอนอกจากนี้ยังได้ขึ้นไปตรวจเยี่ยมบนอาคารเรียนต่างๆ พบว่าสามารถจัดสภาพแวดล้อมได้ดี ห้องเรียนต่างๆสวยงาม เป็นระเบียบ อุปกรณ์พร้อมใช้งาน ในส่วนของห้องน้ำนักเรียนและครูตามโครงการสุขาดีมีความสุข ก็ได้จัดเตรียมไว้เป็นอย่างดี ตามหลักสะอาด แห้ง หอม มีอากาศถ่ายเท มีน้ำไว้ใช้เพียงพอ แสดงให้เห็นว่าผู้บริหารและคณะครู ดูแลเอาใจใส่โรงเรียนเป็นอย่างดีค่ะ อย่างไรก็ตามเรื่องที่เป็นห่วงอีกเรื่องก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งเราได้รับข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขว่ามีโอกาสที่จะกลับมาระบาดค่อนข้างรุนแรงอีกครั้งหนึ่ง จึงได้กำชับเน้นย้ำไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 เช่น การเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือทำความสะอาด สวมหน้ากากอนามัยเป็นต้นและดูแลนักเรียนของเราให้เรียนอย่างมีความสุขตามนโยบายเรียนดีมีความสุขค่ะ
โรงเรียนอนุบาลสามเสนก็ได้มาดูความพร้อมนะครับในการเปิดเรียนตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลนะครับ ที่อยากให้มีการจัดการเรียนตามนโยบายของท่านคือเรียนดีมีความสุขนะครับ สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือช่วงนี้ทั้งอุณหภูมิสูงนะครับ เราจะเห็นว่าขณะนี้เวลาประมาณ 7:30 นี่อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็ได้ออกมาตรการได้ให้แนวทางไว้ว่าถ้าอากาศร้อนนี่ก็ไม่ให้เด็กทำกิจกรรมในกลางแจ้งนะครับ ให้ จัดกิจกรรมในห้องเรียนให้ดูแลเรื่องของน้ำดื่มนะครับ เมื่อกี้ผมก็มีโอกาสเดินไปเยี่ยมอาคารต่างๆนะครับไปดูทั้ง โครงการสุขาดีมีความสุข ไปดูน้ำดื่มน้ำใช้นะครับอุปกรณ์ต่างๆ ก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนอนุบาลสามเสนนะผู้อำนวยการและก็ทีมคณะครูได้เตรียมการไว้เป็นอย่างดีนะครับ ห้องเรียนต่างๆสวยงามสะอาดห้องน้ำก็เป็นไปตามหลักสะอาดแห้งหอมนะครับ มีความพร้อมที่ใช้ สิ่งที่อยากจะฝากเน้นย้ำก็คือเรื่องของตอนนี้เราทราบจากกระทรวงสาธารณสุขว่าโควิด -19 นี่กำลังระบาดค่อนข้างที่จะรุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากกำชับเน้นย้ำทางผู้อำนวยการโรงเรียนและก็คณะครูนะครับ ให้ มีมาตรการในการป้องกันนะครับ เรื่องของเว้นระยะห่างเรื่องของการล้างมือนะครับ แล้วก็ดูแลเด็กนักเรียนของเราให้ได้เรียนอย่างมีความสุขตามนโยบายเรียนดีมีความสุขด้วยนะครับ ขอบคุณครับ